ลีลาอย่างเดียว แข็งแรง ซูเปอร์สตาร์ไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา wait a minute ไปเติมเฟอร์นิเจอร์ก่อน Hello แชมป์ Please welcome มาแล้วนี่ เอาเตรียมชินดีๆ Stand up pose โอเค เราปลือปลือ Take off a hand เยี่ยมมาก เอาไว้มาให้ผมด้วย โอเค ขอบคุณมากแชมป์ เอาแชมป์โอ้โห เมารถมาว่างั้น ยิ้มหวานๆหน่อย Can you smile เออ ยกยากเหลือเกินนะยิ้มแต่ละที ทำไมเนี่ย โอ้เจ็บนะเนี่ยยิ้มฝั่งนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้เป็นแชมป์มาสองสมัย โชว์ท่าไม้ตายหน่อย Special Action you show โอเค อ่ะโชว์ Special Action No way again again Special Action เนี่ย Special ใส่เกงในใครมาเนี่ย เอาไม้เอาไม้ sit up ดีกว่า ตัวนี้แข็งแรงมาก sit up โชว์ฟิตหน่อย ลงมา down พร้อมแล้วไป one two three four five six พอก่อนเดี๋ยวเหนื่อย อากาศร้อนด้วย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เอาไปไหนแล้วเฮ้ยแชมป์ ฮัลโหลแชมป์กลับมาก่อนกลับมาก่อนเอา ใช้มือก็ได้ hand นะ hand hand มายกเท้าได้ไอ้นี่ เอาละเอาอะไรล่ะ เอาไปนั่งที่ you sit down มันจะถอดทำไมเฮ้ยพอชวนแล้วตีเลยเนี่ย sit down sit down เอา trainer trainer take care หน่อย เออเลิกได้เนี่ยไม่ เอาละครับลำดับต่อจากนี้ไปครับ เราจะความรู้จักกับนักมวยทางด้านมุมแดงกันบ้าง Red Corner Challenger วันนี้เดินทางมาพร้อมกับนามว่ามิสเตอร์สมันน้อยครับ ขอเชิญพบกับสมันน้อยสอนระเบียบรัฐครับ Ladies and gentlemen please welcome Mr. สมันน้อย เชิญเชิญโอ้โหชอบเหลือเกิน ราคาก่อนนี่ The Challenger The Challenger Mr. สมันน้อย100เอาทุกอย่างเลย 100 บาท everything เลย Hello what's up yo นี่ ไม่ธรรมดา ไม่มี อยู่ตรงนี้สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ good boy เยี่ยมมาก อยากจับมือมากเลย ขออนุญาต handshake Hello how are you No way hand thank you someone The Challenger นี่โอ้โห พวกว่าหน่อยก็ได้ เอาใส่แล้วดูหน้านอนรอไหม เอาขึ้นมา give me อ้าว two hand two hand give me two hand ขอโทษ sorry เอาไปเก็บไปหมวก bellboy bellboy เด็กเก็บของมีไหมอ้าวโอเคฝากหน่อย be careful เดินในทางไม่ใช่ทางเข้า จะรีบไปไหน ว่าเอาล่ะแล้วก็อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเจ็บนะเว้ย สมัครหน่อยเอ้า เป็นอะไรเป็นอะไร ใจเย็นๆหอมแก้มหน่อยดีกว่า kiss โอ้โหจริงจังเกินน้ำลายพัชนาพัชนา ใช่ไหมว่าคืนด้วยโอ้ย เล่นไปเล่นมามันแข็งข้างหลังซะแล้ว ไอ้งี้โชว์ท่าไม้ตายหน่อย Special Action you show โชว์เลย now special no way leg up ยกขึ้นมา leg up ไป that's it sit down เอาละรู้จักเรื่องมวยไปแล้วมาด้านนี้ดีกว่ารถคันนี้เป็นทางด้านของกรรมการรักษาเวลา This is a car for time keeper ออกมาแล้วหน้าเตียประคำแบบนี้ครับ ข้อระฆังฟอกยกที่หนึ่งสตาร์ทเอามาแล้ว The time keeper มาด้านนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล มาด้านนี้เลยไม่ใช่ด้านโน้น อันนี้ใช้งานอันนี้ใช้งาน ใครปล่อยมาเนี่ยมัวตัวหมดเลย โอเค I'm sorry Stay stop restart the time keeper for today Please welcome เฮ้ยเฮ้ย hello boy หยุดก่อน wait a minute wait a minute ไปไม่รอเลย จะไปอีที่ไหนนั่นใครจะรับผิดชอบพอมาผมจะเอาไปอีแล้วไม่ได้เอาเสื้อ I wanna share not squat ใส่อารมณ์ด้วย มา I'm sorry this is a real boy Okay the timekeeper for today please welcome Miss Natalie ครับ มาแล้ว the timekeeper for today เอา say hello ก่อนสวัสดีครับ เยี่ยมมากมากับเทรนเนอร์มาลุ้นฮัลโหลเทรนเนอร์ไอ จะมาทำไม คุณมากันครับวันนี้ว่ายังไงเสร็จแล้วไอ้ อะไรอะไรเขาไปเต้นเขาไปเต้น เดี๋ยวเปิดไอ้เขาน้องเขาอินไม่ได้ไหมน่ะ ดีๆเข้าใจอ้าว ไปคุยกันดีๆคุยกันดีๆพูดจากันดีๆ get get ไง get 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 ไง get get ไง จะเอาอะไรจะเอาอะไร ครับโอเค she want to show step dance music one more the timekeeper show step dance หน่อย โอ้โหยังไงดูเอลดูเอลอันนี้ธรรมดาไป special อ่ะ special โอ้โห บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาเรนอจากน้องใจครับ The Time Keeper นะ อ้าวเช็ค safety โอเคนะ no problem ดูฟันยางฟันเหยินนี่เอา เข้าไปเคลียร์เข้าไปเคลียร์แชมป์ I am sorry พอแล้ว มีผมเหินด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนการชกมวยไทยต้องมีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนเป็นประเพณีของมวยไทยเรามาแต่โบราณโบราณเลยทีเดียวเชียว ในระหว่างเราชมหน้าสมันน้อยไหว้ครูครับมาทราบประวัติเขากันสักเล็กน้อย พยายามจะคุยได้นี่ฝึกยากมากแอคนี่ฝึกยากมาก นะ ใช้เวลา3 เดือน ไทยสไตล์ฝรั่งไม่เข้าใจไทยสไตล์แล้วพอแล้วเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆผู้ท้าชิงครับสมัครน้อยสอระเบียบรัฐครับ Red Corner The Challenger หมอหน้ามาโชว์ special action พอแล้ว sit down ไปดูแชมป์บ้างเป็นแชมป์มา2 สมัยอีกสมัยที่3 สมัยเลยดูรายการไหว้ครูกันเฮ้ยเฮ้ย อีเตะนะ พลังไม่เกี่ยว be careful จะไหว้ครูเอ้า น้องซิงนี่ชื่อจริงๆชื่อเอกราชต่อยมา199 ครั้งไม่แพ้ใครเลย Road to Boxer Champion not lose Winner เฮ้ยเฮ้ย Wait a minute wait a minute ใจเย็นๆจะวันไปไหนเนี่ย แชมเปี้ยน2 สมัยน้ำสิงกระทิงดำยิม Blue Corner the Champion หัวหน้ามาโชว์ special action ไงกำปั้นไงขวาตายไงซ้ายหงายเงือบไปแล้วไงเฮ้ย จะต่อยแล้วกิ้งอยู่เนี่ย เอาสตาร์ทยกที่หนึ่ง the first round ครับมา The Time Keeper ลืมบอกไป7 ขวบเท่านั้นเอง 7 years old 7 years old baby โอเคเฮ้ยเฮ้ย sit down เอาล่ะมาชมกันที่มวยยกแรกกันดีกว่ามาดูยกแรกกันดูเป็นสองฝั่งของเราดิจะแลกกับปั้นกันเลยไหมหรือว่าจะดูเชิงกันก่อน เก้า one fight สั่งชกเปิดฉากมาใส่กันอยู่สมัยไม้วางแข้งขวาไถนาไปเจาะยางแชมป์ไม่ยอมน้องคอยยอมใส่หน้ามาแชมป์ตามน้ำมาขึ้นเชือกตีสองคนนี้เอลโบไม่ธรรมดาแชมป์เลยแม่ไม้มวยไทยจัดจ้านว่าแล้วก็ right kick นี่ไง right kick nice shot เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมั่นใจชัวร์อ่ะเขาว่า อายเหลือเกินช่วงกันต่อยกที่สอง The second round มาอีกหนึ่งท่านพนักงานเดินป้ายสาวสวยสุดเซ็กซี่มิชวีวี จะเดินเฉยๆมันยังล้มเลย จะหมุนทำไม เอาละครับกลับมาสู่การ tournament ที่สองกันต่อดูที่สองครับสมันน้อยเนี่ยช่วงชกสั้นกว่าแต่การแข่งขันที่ยาวกว่าอย่างไร round two fight สั่งชกสะบัดชันมาสมันน้อยเดินเข้าใส่เลย The Challenger Fighter Fighter ตีตีเข้าต้องไปแล้วห้ามก่อน moonwalk moonwalk เอาเข้า one two three four five วงวงวงเดี๋ยวก่อนบอกคุณเอ้ย แล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ย
อันนี้มวยปล้ำ
โอเคมวยปล้ำเดี๋ยวจะวิ่งเขา one two เอามวยปล้ำไงไป tag team มาแป๊บเอามวยปล้ำกลับมา เอาละคุณแกเฮ้ยเอาเขา one two three เรียบร้อยมวยปล้ำมีนับสามหัวไหล่แตะพื้นตกตรงนี้เลย